วันนี้ผมมาอยู่ที่งาน 2024 MIT Bangkok Symposium นะครับ ซึ่งเป็นงานรวมตัวของศิษย์เก่าอาจารย์ หรือว่าจะเป็นนักวิจัยดัง ๆ จากมหาวิทยาลัย MIT ครับ มารวมตัวกันที่นี่ ซึ่งจริง ๆ เป็นครั้งที่ 2 ที่กลับมาจัดงานที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ ที่นี่ฮะ True Digital Park ครับ ในงานก็จะมีวิทยากรมาพูดในหัวข้อที่น่าสนใจมากมายนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปแบไต๋พร้อม ๆ กันข้างในครับ สำหรับ 2024 MIT Bangkok Symposium ในครั้งนี้นะครับ ก็มาภายใต้ธีม Technologies and Policies for a Sustainable World ซึ่งจะเปลี่ยนพื้นที่ของ True Digital Park ครับ เป็นพื้นที่ที่ถูกจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมไปสู่การเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที แล้ววันนี้ก็มีแต่วิทยากรและหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ
ทุกๆนโยบายนะครับเราก็พยายามจะหาแนวทางการใช้เทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่าหัวใจของ งานเทคโนโลยีของเราคือ Traffy Fondue ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรก็สามารถถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาให้กทมได้
ครับ
แล้วเราก็จะไปแก้ไขปัญหา หรือถ้าไม่ใช่อำนาจกทม เราก็ส่งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นเรื่องของมิติสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าคุณเห็นรถเมล์นะครับควันดำถ่ายรูปมาเลย
ครับ
ก็ส่งมาเราก็ส่งไปที่ขสมก
อืม
หรือว่าฝาท่อเปิด หรือว่าขยะอยู่ริมถนนเก็บไม่เป็นระเบียบก็ถ่ายรูปมาให้เราได้
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าสังเกตว่าใช้เวลาในการแก้ปัญหาเนี่ยมันใช้เวลานาน
อืม ครับ
มีตัวเลขที่เรา track มามันอาจจะพันกว่าชั่วโมงเฉลี่ยนะครับ แต่ตอนนี้
ครับ
10 เดือน 20 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้อัตราการแก้ปัญหาเนี่ยมันเร็วขึ้น ตอนนี้ก็เหลือประมาณ100กว่าชั่วโมงก็เสร็จนะครับ อันนี้คือหัวใจของการใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาไม่ใช่ปัญหาแค่ความยั่งยืนแต่ปัญหาเมือง
ก็คิดว่าเป็นธีมที่ถูกต้องกับ ปัญหาของประเทศไทยในปัจจุบันประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนโดยที่เราไม่รู้ตัวเยอะ อย่างเช่น ผมลงไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่โดนน้ำท่วมเกิดขึ้น หรือนครศรีธรรมราชหรือโคราชหรืออุบลราชธานี
อืม
คุณก็จะเห็นว่าภายใน 10 ปีเนี่ยพื้นที่ที่มันแล้งซ้ำซากเนี่ยก็จะแล้งมากขึ้น พื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซากก็จะน้ำท่วมมากขึ้น ประเทศไทยก็มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการต่อสู้หรือการป้องกันเหมือนอย่างที่เพิ่งมีการทักสัมมนาไปเป็นเรื่องของการปรับตัวว่าเราจะอยู่ยังไงกับกรณีที่โลกร้อนมากขึ้นและอุณหภูมิสูงมากขึ้นแล้งบ่อยมากขึ้นน้ำท่วมบ่อยมากขึ้น
อืม อืม
Well, we believe at MIT that sustainability is a global problem.
อือฮึ Yeah.
And here in Southeast Asia, we have a community of industry, academic, and government partners who have Both the knowledge and the inquisitiveness
อืม
to want to work together
อืม
to solve the world's most challenging problems in sustainability.
อืม
And we are doing this kind of program in many places around the world,
อืม
but here in Southeast Asia, we view this as the hub of knowledge that we can take advantage of all of the very smart people that can help solve these challenging problems.
อืม
This is a beautiful facility, and we have many MIT alumni in the administration of CP Group and True Corporation that volunteered to allow us to use their facility.
อืม อืม Yeah.
And when we saw it, we were absolutely delighted about the facilities and the assistance we're getting from all of the staff, and it's working out beautifully.
Yeah.
ก็ต้องบอกว่าเราภูมิใจนะครับ
ครับ
เพราะว่า MIT เนี่ยปกติก็ไม่ได้ออกมาทำ conference หรือว่า forum นอกประเทศบ่อยๆ พอมาครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ได้ทำให้เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น แต่ทำให้กับ
อื ม
region นี้เลย หรือแม้แต่ว่าใครจะอยู่ประเทศอื่นบินมาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าภูมิใจไหมดีใจไหมดีใจมากครับ topic ที่จัดงานนี้เนี่ยเป็น topic ที่มัน timeless แล้วก็ยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ ที่แตะเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็แตะเรื่องความยั่งยืน มันเป็น topic ที่บางครั้งคนจะพูดแยกกัน
อืม
แต่ว่าพอมันมาอยู่ในงานเดียวกันแล้วพูดโดยคนที่ทำเรื่องนั้นในเชิงลึกอยู่จริง
ครับ
ๆ ประกอบกับคนที่มาร่วมงานเนี่ยเป็นคนในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นคนนำเรื่องเหล่านี้ไปใช้ ไม่ใช่เฉพาะคนที่คิดมาพูดอย่างเดียวเนี่ย
อืมอืม
ผมว่ามันกลมแล้วมันก็จะส่งผลได้เป็นแรงกระเพื่อมมากกว่าแค่มานั่งฟัง แล้วก็มีบรรยากาศที่สวยงามคุยเรื่องสนุกสนาน
อืม อืม
ประเทืองปัญญา แต่ว่าเขาจะเอากลับบ้านไปทำในอุตสาหกรรมที่เขา
อืม
run อยู่จริงๆสำหรับบทบาทของ True Digital Park กับงานนี้เนี่ยเราเป็นคนที่ช่วยประสานงานทั้งทางกับทาง MIT เอง
อืม
แล้วก็สมาคมศิษย์เก่า
อื
MIT ในไทยนะครับรวมถึงการคุยกับสปอนเซอร์ทั้งหมด
ม
เพราะว่าสปอนเซอร์ทั้งหมดที่มาร่วมกันจัดเนี่ยไม่ใช่ True จัดคนเดียว แต่มีสปอนเซอร์ที่ช่วยเหลือเรามากมาย แล้วก็มีศิษย์เก่า
ครับ
MIT อยู่ในนั้นหลายคนนะครับ
อืม
ก็งานนี้เลยประกอบขึ้นมาได้ พูดถึงในเชิงสถานที่ ผมคิดว่างานแบบนี้ที่มาเนี่ยมัน fitting ในเชิงธีมมาก True Digital Park ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเหมือน Tech
อืมครับ
Destination นะครับแล้วเครือเราเนี่ยก็เน้นเรื่องความยั่งยืนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ที่เราสร้างธีมที่เราวางไว้บรรยากาศที่เราสร้างไว้เหมาะเจาะกับเรื่องแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตมีสัมมนาใดๆ มีการเสวนาหรือว่าการประชุมขนาดใหญ่ขนาดเล็กใดๆ ที่เหมาะกับเรื่องพวกนี้เนี่ยทางเราก็เปิดบ้านยินดีต้อนรับเสมอครับ
ก็หลังจากที่ผมได้เข้าไปฟังสัมมนาในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าได้ความรู้ได้แง่คิดใหม่ๆเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความยั่งยืนเพื่อโลกของเราครับโดยเฉพาะน่าดีใจมากๆนะครับที่เห็นคนเก่งๆจากทาง MIT เองหรือว่าจะเป็นบุคลากรชั้นนำจากประเทศไทยของเราเนี่ยครับเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหามาแลกเปลี่ยนความรู้ในพื้นที่ตรงนี้ครับ True Digital Park ซึ่งเป็นศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ และที่นี่ครับ True Digital Park เนี่ยไม่ได้มีแค่งานนี้แน่นอนฮะ มีงานอีเวนต์ดีๆ แบบนี้อีกมากมาย ซึ่งก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของทาง True Digital Park ครับ